ฮัลโหล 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 สวัสดีทุกคน <laughs> หายไปหนึ่งวันนะฮะ เมื่อวานไม่ได้ลงคลิปใหม่ เพราะว่าเมื่อวานนะรู้สึกเลยว่าเขาให้เราไปฟังพอดแคสต์เพิ่ม อืม พอดแคสต์เกี่ยวกับพลังแห่งความรัก แล้วก็การรู้จักคุณค่าทุกสิ่งนะฮะ ก็สองเรื่องนี้ก็คือเรื่องของวันนี้แหละ <laughs> เราก็ได้พูดไปแล้วนะเรื่องความรักอะหลายๆคลิปแล้วนะว่าการรักตัวเองนั่นนี่นู่นคืออะไรนั่นนี่นู่นเนาะ แต่ว่าเอาเข้าจริงอะฮะ คนส่วนใหญ่ยังคิดว่าเออความรักเนี่ยมันยังเป็นความรักที่ต้องครอบครองอะ อย่างเช่นการที่เราอะคิดว่าเราอะปักใจกับคนคนนี้แล้วอะ เราก็จะพยายามให้เขามาอยู่กับเราให้ได้ หรือว่าพอได้มาแล้วอะเราก็จะพยายามแบบให้เขาเหมือนเดิมตลอด ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี สองปี สามปี หนึ่งวัน แจกให้เหมือนเดิมตลอดเวลา ทั้งที่จริงแล้วอ่ะ อย่างที่เคยพูดไปนะว่ามนุษย์เราอ่ะ มันไม่เหมือนเดิมตั้งแต่หนึ่งวินาทีต่อมาแล้ว <laughs> เพราะเราอ่ะ เปลี่ยนความคิดตลอดเวลาฮะ เซลล์ก็ทำงานตลอดเวลา แล้วบางทีเซลล์บางเซลล์ก็ตายในหนึ่งวินั่นด้วยนะ พูดง่ายๆคือมนุษย์เรามันไม่ได้คงตัวตั้งแต่แรกๆอยู่แล้ว อืม แต่เราก็ยังแบบจะพยายามให้สิ่งที่ที่เรียกว่ารักอ่ะ มันเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวเอาไว้ <laughs> ว่าจะต้องเหมือนเดิม มีกฎนั่นนี่นู่นเหมือนเดิม ซึ่งเอาเข้าจริงความรักอะฮะ มันไม่ได้มีแค่หนุ่มสาวหรือว่า อ่า อะไรที่ทางโลกบอกอะนะว่าต้องครอบครองอะ <coughs> ความรักมีหลายรูปแบบค่ะ ทั้งรักสัตว์เลี้ยง ทั้ง อ่า รักต้นไม้ ทั้งรักธรรมชาติ รักโลก รักอะไร ใช่แล้ว ความรักอะมันคืออารมณ์อย่างที่เคยพูดเนาะ มันคืออารมณ์ที่ทำให้เรารู้ว่า เออ อันเนี้ยเราพอใจ กับการที่เราอะชอบสิ่งสิ่งนี้มาก แล้วก็คอยดูแลเขา คอยนี่เขา อืม มันก็คือความรักนะฮะ ซึ่งรักเนี่ย บางทีเราก็รักข้างนอกมากกว่าข้างในตัวเอง <laughs> มากเกินไปเนาะ เพราะการที่เราคิดว่าเรารักข้างนอกมาก แต่ว่าเราลืมกลับมารักข้างในตัวเองอะ ก็คือแย่มากเลย พูดง่ายๆก็คือเหมือนการที่เราเห็นค่าข้างนอกมากกว่าข้างในใจอะฮะ จริงๆแล้วอะ ทุกสิ่งบนโลกมีค่าหมด ทั้งคนที่แย่ คนที่ดี คนที่ทำให้เราเจ็บ คนที่เคยเป็นเพื่อนเราและเป็นศัตรูเรา หรือว่าคนที่ อ่า ไม่ดี ก็มีส่วนดีเหมือนของเขาเหมือนกัน ก็มีค่าในตัวเขาเหมือนกัน หรือว่าสัตว์ที่เรามองว่ามันเป็นอะไรที่น่าอยากแย้งอะ มันก็มีค่าของมันเหมือนกัน แล้วนั่นแหละฮะ การที่เราอะหาคุณค่าให้กับทุกสิ่งบนโลกเนี่ย มันจะเป็นเรื่องที่ดีนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราอะมีความพยายามที่สูญเปล่ากันอยู่แล้ว สังเกตดูดิทุกคนน่ะ จะหาว่าเราอ่าบ่นทุกคนไม่ได้นะมันคือความจริงน่ะความจริงของโลกใบนี้น่ะ ทุกคนล้วนพยายามแบบสูญเปล่าเว้ยสูญเปล่าไงจะเล่าให้ฟังแล้วกันอย่างเช่นคนบางคนน่ะ เขาทำไม่ดีกับเราเราก็พยายามหาข้อแย่ให้สำหรับเขาใช่ไหมว่าเราจะเกลียดเขายังไง ทั้งที่เขาอาจจะไปทำดีกับคนส่วนอื่นเพราะว่าบางทีเขาอาจจะไม่ถูกใจเราหรือว่าเราอ่ะไม่ถูกใจเขาแต่แรก เราก็เลยตั้งอคติต่อเขาพอเขาทำอะไรเล็กน้อยมันก็เหมือนกระทบกระทั่งกันอ่ะทั้งที่เขาอาจจะไม่ได้คิดเลยว่าเขาทำไม่ดี เขาคิดว่าเอ้ยทำอย่างนี้น่าจะดีแล้วมั้ง เพราะอย่างที่บอกอะฮะ บางทีคำว่าเอาใจเขามาใส่ใจเราบางทีมันก็ไม่ให้ อะไรที่ ดีร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ มันก็ดีตรงที่ว่าเออเราจะรู้ว่าเราโกรธอะไรหรือว่าเกลียดอะไรสมมติว่าเราไม่ชอบแบบนี้เราจะไม่ทำให้เขาใช่ไหม จะแน่ใจได้ยังไงว่าเขา เขาเขาเขาพอใจที่ ไม่โดนทำแบบนั้นบางทีเขาอาจจะชอบก็ได้นะ เพราะอย่างที่บอกอะพอเราเข้าใจหรือว่า เข้าใจความเป็นตัวเองหรือว่าเข้าใจความเป็นตัวเขาอะเราจะไม่เอาตัวเขา ไป ใส่ตัวเรามากไปหรือว่าไม่เอาตัวเราไปใส่ตัวเขามากไปเราจะมองแล้วเราจะเห็นว่าเอออันนี้เหมาะกับเขาจริงๆไม่ใช่ว่าเราไปยัดเยียดพูดง่ายๆคือความเป็นห่วงเขาอะ เพราะว่าการที่เราคิดแทนคนอื่นอะบางทีมันไม่ใช่เรื่องดีเลยฮะอย่างเห็นเนี่ยทำคลิปอย่างเงี้ย มันเรียกว่าสะท้อนสังคมได้ไหมก็ไม่ใช่หรอกมันคือการสะท้อนจิตวิญญาณของคนช่วงนี้ ก็คือที่เราทำคลิปอ่ะมันคือการที่เราอยากให้ทุกคนอ่ะกลับเข้าหาตัวเองมากกว่า มันเหมือนกึ่งกึ่ง guideline ด้วยไงฮะ เพราะว่าบางทีอ่ะการที่เราเชื่อคนอื่นหรือว่าโลกภายนอกมากเกินไปอ่ะมันทำให้เราด้อยค่าตัวเอง ถ้าพูดง่ายๆคือพยายามทำตัวเองให้ต่ำที่สุดเพื่อให้โลกข้างนอกอ่ะเข้ามาหาเราได้ง่ายที่สุด แต่การที่ทำแบบนั้นอ่ะมันคือการที่ไม่ใช่ความรักฮะมันคือการที่เราอ่ะกลัวอืม ความรักกับความกลัวก็เหมือนกันเหมือนกันนะฮะเขามาด้วยกัน ทำไมเราถึงรักเพราะเรากลัวคนข้างนอกไม่เข้าหาเราเราเลยเราเลยให้ความรักเขาก่อนเพื่อให้เขาจะให้ความรักเรากลับมานั่นแหละคือความกลัว แต่พอการที่กลัวมากๆอ่ะเราต้องต้องด้อยค่าตัวเองอ่ะเพื่อให้ คนข้างนอกยอมรับเราให้ได้ว่าเออเราไปอย่างเงี้ย ทั้งที่จริงๆแล้วอ่ะเราเป็นตัวของตัวเองได้แต่ถ้าเราอ่ะไม่ยอมเปิดใจรับว่าตัวเองอ่ะมีอะไรอยู่ข้างในใช่ไหมทั้งด้านดีทั้งด้านแย่ทั้งด้านที่ไม่ดี ก็ก็ก็เรื่องเดิมวนๆ <laughs> เรายอมรับได้ว่าเราเป็นคนหลงตัวเองเราเป็นคนที่เก่งด้านนี้บางคนไม่เก่งด้านนี้อย่างอย่างเนี่ยเมื่อก่อนอย่างที่บอกอะเนาะเราอะยอมรับเลยว่าเราอะ <laughs> เคยหนีเรื่องพวกนี้เหมือนกันหนีแบบไม่อยากรับรู้อะ จนตอนที่แบบว่าเออเปิดใจก็ก็ไม่ได้อะไรนี่นะ คนที่เขาบอกว่านั่นนี่นู่นนะฮะเขาทำกฎขึ้นมาเองเพราะบางอย่างอะเราไปตั้งค่าให้เขามันแย่ อย่างเช่นคำว่าลูกท้ออย่างเงี้ย คนไทยไปตั้งว่าแย่แต่ที่อื่นอะที่อื่นก็ตั้งอีกแบบหนึ่งนะ เพราะว่าอย่างนั้นแหละมันเป็นการที่เราอะ คิดว่าการตั้งค่าหรือทำให้คุณค่ามัน drop ลงอะมันเลยทำให้ ยังไงอะ เหมือนคนเราไม่ค่อยตั้งคำถามอะฮะ คิดว่าสิ่งที่อยู่มานานอะมันเป็นเรื่องจริง <laughs> เพราะอย่างที่บอกอะเนี่ยเคยเจอคนคนหนึ่งใช่ไหมเขาบอกว่าเรื่องที่มนุษย์เขียนน่าจะเชื่อได้เท่าไหร่ ถ้าบอกว่าเรื่องที่มนุษย์เขียนมันเชื่อไม่ได้นะนั้นศาสนาก็อย่าเชื่อเลยฮะ เพราะว่าศาสนา เป็นเรื่องที่มนุษย์เขียนมาประมาณ ห้าพัน จะ สองพัน ห้าพัน ปีแล้วเนาะถูกไหม นั่นแหละ เพราะบนโลกเนี้ยมันเต็มไปด้วยข้อมูลที่มนุษย์สร้างขึ้นมาทั้งนั้นเลยนะ ทั้งสัตว์เทพนิยายหรือว่า how to นั่นนี่นู่น หรือว่าอะไรทุกอย่างอ่ะ นั่นเราไม่ต้องเชื่อได้ดิ ทั้งทำขนมเค้กหรืออะไรอ่ะ ทุกอย่างอ่ะ มันก็มนุษย์เขียนขึ้นมา แล้วเดี๋ยวจะมีบางคนมาบอกว่าเอ้ย คุณมาเหมารวมอย่างนี้ได้ไง มันไม่ใช่แล้ว ก็นั่นแหละ เพราะว่าอย่างเรา เราเชื่อว่าเราเป็น starseed ใช่ไหม เขาพูดใส่เราเลยว่า อ้าว ถ้ามันไม่จริงขึ้นมาจะยังไง ก็เฉยๆไง ก็มันปกติป่ะล่ะ เพราะยังไงอ่ะ ศาสนาหรืออะไรพวกนี้ ก็ ก็เอาเข้าจริง ถ้าตัดเรื่องอภินิหารออก มันก็แค่คำสอนนะฮะ คำสอนที่ทำให้เราทำตามได้หรือไม่ได้ก็ได้ เพราะอย่างที่บอกอะ ถ้าคนแยกแยะเป็นใช่ไหม เขาจะเข้าใจว่า เออ เราเชื่อมันก็ได้ ถ้ามันไม่จริงก็ไปจากมันก็แค่นั้นเอง มันมีหลายวิธีฮะ ในการที่แบบว่า จะให้คนคนหนึ่งอะเลิกเชื่อบางอย่าง ไม่ให้ว่าไปด่าเขาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เพราะอย่างเราเราก็พยายามพูดให้มันเป็นกลางที่สุดละ <laughs> เราเล่นก็เป็นกลางอยู่นั่นแหละ ถ้าเป็นเมื่อก่อนอ่ะ จะเห็นคอนเทนต์ toxic Nyaru ใช่ไหม มันคือ tox มันคือ toxic จริงๆอ่ะ คือเราจะเอาคนมาด่า <laughs> แต่ว่าตอนนี้มันก็เฉยๆอ่ะ มันก็เป็นปกติอะฮะ เราไม่ได้มองว่าทางเลือกของเขาอ่ะ มันผิดหรือมันถูก เพราะว่าเราเคารพในการตัดสินใจของเขาแทนว่าเป็นทางเลือก แล้วแต่เขาน่ะ เขาจะเชื่อเราก็ได้หรือไม่เชื่อเราก็ได้ อย่างคนที่มาดูคลิปจะมากวนเราก็ได้ <laughs> เราก็ไม่ว่า เพราะยังไงเราก็ กวนพอกันนั่นแหละ <laughs> เพราะอย่างน้อยอันเนี้ยก็รับมือคนพวกนี้ได้อยู่แล้ว เพราะเราไม่ได้มายอยู่แล้วไง การที่ว่าคนดูเยอะไม่เยอะก็เฉยๆอ่ะ เพราะเราเชื่อว่าถ้า เขาไม่ใช่เขาจะไม่จูนติดกับเรา เขาจะไม่ติดเรา ถ้าเขาใช่เขาก็ใช่ เพราะอย่างที่บอกอะ พอมาทางสายจิตวิญญาณมากขึ้น เราจะมองทุกอย่างเป็นธรรมชาติฮะ ทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เหมือนกับน้ำอะ น้ำมันก็ไหลตลอดเวลาถูกไหม ถ้ามันตันมันก็เน่า อืม มันก็จะไม่มีการหมุนเวียนเนาะ ชีวิตเราอ่ะ มันก็คือการหมุนเวียนนะ บางสิ่งเข้ามาเพื่อทำให้รู้บางอย่าง แล้วพอถึงเวลาที่เขาจะต้องจากเขาก็ต้องจากไป บางสิ่งทำให้เรารู้ว่าเรายังมีข้อด้อยอะไรหรือว่าอะไร ก็ตาม คือบางสิ่งมาทำให้เรามีความสุขชั่วครั้งชั่วคราวแล้วก็จากไป <laughs> เพราะทุกอย่างมีคุณค่าหมดแล้วนะฮะ ถ้าเรามองอ่ะ เราตั้งใจมองอ่ะ เพราะอย่างทุกข์อย่างเงี้ย เขาก็มีค่าของเขาคือทำให้เราเติบโตขึ้น เออ <laughs> แต่คนไปตั้งค่าไง ทุกข์แม่งทุกข์ว่ะ แม่งแย่ว่ะ ทั้งที่จริงแล้วอ่ะ เขามาสอนให้เรารู้ว่า อ๋อ มันช้ากว่างี้นี่เอง เพราะอย่างช่วงเนี้ยที่เรา ทำคลิปออกมาช้าเพราะอะไร เพราะว่าสังเกตตัวเองอ่ะ สองสามวันมาแล้วฮะ คือเหมือนมีเหตุการณ์ที่เข้ามาทำกระทบจิตใจเราอ่ะ ทำให้เราโมโหอ่ะ อารมณ์เหมือนว่าเขาให้มาเคลียร์พลังงานเก่าๆที่อยู่ในตัวใช่ไหม แต่ว่าพอหมดวันนะฮะ พอหมดกลางวันปุ๊บเข้ากลางคืนมันก็เป็นปกติแล้ว มันจะเป็นแค่ช่วงกลางวันนะฮะแบบจะมีงานเอ่อบางอย่างมากระทบให้เรา คือวันนี้เขาเหมือนว่าเขามาให้กำลังใจเรา เพราะว่า วันนี้เราไป อะไรนะ เราไปทะเลมา แล้วคือได้วิวสวยๆมาแล้ว <laughs> อารมณ์เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรอยู่นะ เพราะว่าวันนี้ เราเจอเหตุบังเอิญอยู่ เรื่องหนึ่งอะไม่ให้เรื่องหนึ่งอะหลายเรื่องเลย ทั้งตัวเลข ทั้งผีเสื้อบินตัดหน้ารถอะไรเงี้ย ถ้าเป็นคนปกติคนก็ตกใจใช่ไหมเราเห็นแล้ว เพราะว่าถ้าเข้าสายเนี่ยฮะ ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะสื่ออะไรกับเรา เขาจะส่งผีเสื้อขนนกแล้วก็สายรุ้งออกมา อืม ซึ่งวันเนี้ย เนี่ยเห็น ผีเสื้อตัดหน้ารถ อ่ะ ตอนที่ตัดสินใจก็บอกแม่ไปทะเลกัน ไปไปตรงนั้นกัน อ่ะ พอเห็นแล้วก็รู้เลยว่าทำไมเขาให้ไป อ๋อ เขาให้ให้กำลังใจนั่นเอง ให้กำลังใจเราว่า เออ ฉันคอยดูแลแกอยู่นะ แกเคลียร์ตัวเองให้เรียบร้อยนะ อืม ก็นั่นแหละฮะ เพราะว่าเนี่ย <laughs> มาเข้าสายนี้เต็มที่ก็นั่นแหละ ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็อวยพรให้ทุกทุกทุกวัน <laughs> อย่างวันนี้ตอนที่อัดคลิปอะเราก็ ตอนอัดอะเราเรานั่งดูเลขใช่ไหมเราก็ดูเลขที่อัดอะว่ากี่นาทีละ แล้วก็หันไปดูก็เห็นเลขห้าห้ากับ อ่าสี่สี่ สามสองเลขอะฮะ แล้วตอนนี้ก็เห็นหนึ่งหนึ่งแล้วด้วย <laughs> นั่นแหละ อย่างที่บอกอะเส้นทางนี้มันเหมือนจะว่าเงินจะโดดเดี่ยวใช่ไหมแต่จริงๆแล้วอะมันมีจิตวิญญาณไม่ให้มันมีเลยมีจิตวิญญาณที่เขาคอยดูแลเราอะ พอหลังๆเราจะไม่เรียกจิตวิญญาณว่ามันละ <laughs> แต่แทนว่าเขาเป็นพวกเขาอย่างคุณจักรวาลอย่างเงี้ยเมื่อก่อนทุกคนจะแทนว่ามันใช่ไหมแต่เราก็แทนว่าเออคุณจิตวิญญาณอะไรเอ้คุณคุณจักรวาลอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เพราะว่าเขาไม่ได้ไม่มีเหตุผลนั่นในการส่งบางเรื่องมา คือมันเป็นเรื่องที่เราฟิกไว้แล้วว่าเราต้องเจอมันอะ มันทำให้เราเติบโตอะฮะ เพื่อว่าที่จะไปเจอเหตุการณ์บางเหตุการณ์อะ เพราะว่าเราต้องขอบคุณนะ เขาส่ง keyword มาให้อย่างที่คลิปที่เราที่เราบอกไปเนาะ ขอบคุณทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาทั้งเพื่อนที่เคยเป็นศัตรูเพื่อนที่เคยเป็นมิตร หรือว่าเพื่อนที่ อาจากกันไปทั้งจากเป็นทั้งจากตายแล้วขอบคุณเขาให้หมดเลยฮะ เพราะว่าเขาทำให้เราเติบโตในบางเรื่องก็ถึงเวลาเขาก็ต้องไปก็ต้องไป พอเราเริ่มโตจริงๆแล้วอะเราจะเข้าใจด้านนี้เว้ยไม่ใช่แบบว่าเหมือนที่ผู้ใหญ่เก่าๆบอกอะเนาะ ว่าการโตอะคือต้องมีวุฒิภาวะวุฒิภาวะคืออะไรอะ คือการเข้าใจโลกรู้จังหวะเวลาแต่เอาเข้าจริงอะ ผู้ใหญ่ที่บอกเราบางคนยังทำไม่ได้เลย <laughs> ถ้าเป็นผู้ใหญ่จริงๆอะฮะเขาก็ต้องใจเย็นเนาะแต่เอาเข้าจริงอะเนี่ยเจอแต่ผู้ใหญ่ใจร้อนว่ะ <laughs> แบบว่า ฉันยอมไม่ได้ไอเด็กนี่มันหยามหน้าฉันมันทำตัวอวดเก่งใส่ฉันอย่างนั้นเหรอแกคิดว่าแกเป็นใคร ฉันเคย อ่าโดดเด่นมาแกกับแกมาก่อนนะฉันเคยล้มมาแล้วแกมาทำตัวโดดเด่นได้ไงฉันเกลียดแกเออประมาณนั้นน่ะ <laughs> เพราะว่าการที่เราเข้าใจอะฮะ ถ้าจริงๆแล้วอะ การที่โตอะ คำว่าโตของโลกเนี้ย มันบอกว่า เอ้ย อะ ยิ่ง ยิ่งโต ยิ่งอายุต้องเข้าใจนะ ต้อง ต้อง ต้องสอนเด็กได้ แต่ความจริงแล้วอะ การสอนหรือการบังคับให้ทำอะ มันไม่ใช่เรื่องดีเลยเว้ย เพราะยังไงอะ มันยังไม่ถึงเวลาเขาอะ เราไปบังคับให้เขาทำก็ไม่ได้ถูกไหม สมมติว่าเราเข้าด้านจิตวิญญาณ อยากให้คนตื่นรู้อะ เราก็บอกแล้วว่าตื่นรู้มันยาก เขาบอกว่าไม่อยาก ทำไมคุณต้องมาพูดอย่างนี้ใส่เรา เราเคยไปเจอคนคนนึงแล้วเขาพูดอย่างนี้ใส่เรา มาหาว่าทำไมต้องหาว่าเรายังไม่ตื่นรู้ ก็เพราะว่าการตื่นรู้จริงๆแล้วอ่ะ มันไม่ได้อย่างที่บอกอ่ะ มัน มันคือการที่เราต้องรู้ตัวเองอ่ะ ว่าเราโมโหเพราะอะไร หรือว่าทำไมเราถึงเป็นแบบนี้ อืม ก็คือการกลับเข้าหาตัวเองอะฮะ เพราะว่าการตื่นรู้จริงๆแล้วอ่ะ มันคือการที่เราเข้าใจตัวเองทุกอย่างเว้ย หรือว่าอะไรที่ไม่เข้าใจเขาจะมาให้เคลียร์ให้เราเข้าใจทีหลังอะไรอย่างเงี้ย การแบบว่าเออเห็นธรรมชาติของชีวิตว่าชีวิตมันเป็นอย่างเงี้ย มันไม่มีอะไรแน่นอน ไม่มีอะไรจากไปแน่นอน มันก็มีวันกลับอะฮะ สมมติเราเสียสัตว์เลี้ยงไป เขาก็วนกลับมาอย่างเนี้ย เนี่ยก็เสียแมวตัวแรกไปชื่อว่าอาเนียใช่ไหม แล้วเราก็ร้องไห้เขาวันเดียว แล้วก็เราก็เออคิดว่าอืมถึงเวลาแล้วแหละเนาะ เขาคงจะไปสบายแล้ว เราก็ไม่ได้ ยื้อยุดฉุดกระชากอะไรเขาไว้อะ แบบว่า อ๋อโอเค อาเนียไปสบายดีแล้วนะ แล้วเราก็แบบ มีอยู่วันหนึ่งไอ้สแลมก็เข้ามา <laughs> น้องคือน้องมาป้วนเปี้ยนอยู่หน้าบ้านอ่ะ เราก็คิดว่า เออ ถ้าไอ้แมวตัวนี้มันเข้าบ้านได้นะคงจะดีอ่ะ แล้วมันก็เข้าบ้านจริงๆ <laughs> คือแบบเราก็ไปแกล้ง น้องแม่งเดินเข้ามาเฉย สแลป สแลปเดินเข้ามาแบบ แมว แมว แล้วเขาก็เดินเข้ามา แล้วก็อาหารเก่าอาเนีย คือพูดถึงอาเนียแล้วเรายังขำอยู่เลยว่าอาหารเขาอะ อาหารที่เราเคยซื้อไว้ก่อนที่เขายัง ยังอยู่ใช่ไหม มันยังเหลือเต็มเลยว่าเออจะเอาให้แมววัดนั่นนี่นู่น มันมีเหตุอะฮะ เหตุให้เราลืมอะ คือลืมไปเลยว่าเออจะไปให้จะไปให้สักพัก อ๋อนี่ไงเขามีเหตุว่าทำไมต้องลืม <laughs> สแลชจะเข้ามาแทนที่ของอาเนียไง อืม เพราะอย่างที่บอกอะฮะ ถ้าเรา โลกนี้เราไม่ได้คิดอะไรอะ บางทีเราให้ไป เราก็ต้องให้ปัญญาเราด้วย อย่างเช่น เราเสียไปปุ๊บ อ่ะ เราก็ต้องดูแล้วว่าเราจะได้อะไรกลับขึ้นมา แต่ว่ามันอาจจะไม่ให้ตัวเงินก็ได้ฮะ บางอย่างอะ การที่เราเสียเงินไปให้บางคนอย่างเงี้ย เพราะอย่างเนี้ย เนี่ยก็เสียไปเยอะเหมือนกัน เพราะว่าเราไปหลงคนอื่นไง การที่เราไปหลงคนอื่นมากกว่าตัวเองอะ มันก็เลยทำให้เสียใช่ไหม แต่ว่าพอเราคิดว่า เออ การเสียครั้งนี้เราได้อะไรกลับมา อ๋อ เราได้เห็นธาตุแท้คนกลับมา แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ เขาอาจจะเตรียมอย่างอื่นมาให้ก็ได้ อืม เขาให้เห็นว่าเราบางทีเราก็ใจดีเกินไป บางทีก็ต้องปล่อยละ ก็เหมือนเด็กหัดปั่นจักรยานนะฮะ ถ้าประคองเขามากไปเราเป็นล้อ ล้อข้างจักรยานอ่ะ อยู่ตรงนั้นแหละ แม่งก็ปั่นไม่ได้สักที เราต้องออกอะ ดีดตัวออกกับเขา เพื่อให้เขาปั่นได้ เพื่อให้เขามีความกล้า ในการที่จะเผชิญโลกกว้างอะไรเงี้ย เราก็ต้องยอม เพราะอย่างตอนนี้เราก็เริ่มปล่อยหลายคนแล้ว <laughs> เริ่มกลับมาอยู่กับตัวเองมากขึ้นฮะ อะไรมากขึ้น ก็วันนี้ก็ยาวแล้วนะ เดี๋ยวไปให้ให้ยาสแลปก่อน สแลปมันป่วย <laughs> ไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวไว้ค่อยว่ากันอีกทีนึง บ๊ายบายครับ